สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
วันนี้กลับมาพบกับช่องอ้าย
Taksin Taksin ครับ
เจ้า วันนี้กับเมนูหยังเจ้า แม่แลงเนี่ย
ลาบ
หันกั๋นก่อเจ้า ลาบหมูเจ้า หัวแม่มือแดงวะ
อันนี้ลาบคั่วครับ
ลาบคั่ว สีไข่มืดไปหน่อยเนอะ วันนี้ฝนตก ฝนตกแม่แลง
ฮ้อนมาหลายวันครับ อันนี้ก็ผักกับ
บ้านทั้งนั้นเหรอเจ้าเนี่ย ผักกับตี้บ้านทั้งนั้น
ครับ หลายอย่าง
หน่อก็มีเจ้า นี่ อ้ายทักษิณปัดขึ้นไป
หน่อไหล
หน่อไหล
ไหลต้ม
หน่อไหล บังลาบ บังลาบก่ะ หันลาบ เอา
นะ กิ๋นข้าวแลงตวยกั๋นครับ
เจ้า กิ๋นข้าวแลงตวยกั๋นเจ้า มา หัวแม่มือแดงแล้วเจ้า
คดเข้ากั๋น
คดเข้ากั๋นก็ว่าหยัง ยกขันตั้งก่อน
คดเข้าของเมียกั๋น แล้วก็ยก
เจ้า
กิ๋นนี่กิ๋นยากิ๋นข้าวลำ
ยากิ๋นข้าวลำมาอ่ะ ไป เนี่ย หัวแม่มือแดงละ
มา
เหมาะขนาดเจ้า
เฮ้ย
เดี๋ยวพอ หลับความ เผ็ด หน่อ
มันป้อเหนียวครับกำ ป้าสีหมูเฒ่าครับ จิ๊นมัน จิ๊นมัน
มันเหมือนหมูนุ่มเนาะ ไอ้น้องของฟ้าเหรอ หัวแม่มือแดงหมดอะ ใส่ตำไปหน้อยกะโต๊ะเนาะ
นี่ไว้กลางนี่บ่
เนาะ เฮ้ย เดี๋ยวข้าวแห้ง หน่อ
หน่อไหลครับ
อันนี้ตกไปละรอบแล้วนะตอนเนี้ย ผักนี่เก็บตี้บ้านทั้งนั้นนะ ใค่ตำไปหน้อยกะโต้ <laughs> แป้มได้อะ ยอมแพ้มได้ละ คั่วกะลำ
กับหน่อลำอ่ะ
กับหน่อลำเหรอ
ข้าวหอมป๊อปเปอร์ ว่า เออ ผักชีใบเลื่อยกั๋นนี่
ผักชีใบเลื่อย ยอมแป้มได้เจ้าเนี่ย
กิ๋นผักนักๆ
เดี๋ยว วันนี้ไทยฝนตกหลายหลายตี้อยู่ก้า เนาะ บรรยากาศพอยังฝนตกหลายตี้ ห้องม่ำแล้วจ้ะ
นี่ได้ยินกับเสียงครับ
กะลึง กะลึง กะลึง
กิ๋นลาบปีซ่ามันก้นนะครับ
จ้ะ
มันติดตี้จอนี่ไว้นี่ก่อน
นี่ก็เผือกบ้านนะคะเนี่ย
แขว้ง
แขว้งบ้านเนี่ยค่ะ ไอเด็ดมาละ ตึงก่อ นี่ก็เครื่องในอะ หนักขนาด อ้ายมักขมล่ะ อ้ายมักขมอะ
มัก
อ้ายมันเอาใส่ เอาดีใส่นะ แม่
ขมมันต้องลาบควายครับเนาะ
อ๋อ
ลาบหมูนี่มัน
มันเปิงล่ะ
มันเปิง ลาบควายของโคไม่เหมาะอยู่
โอ้ เผ็ด สอนอยู่หั้นโล เล็บพุด ของมักเล็บพุด
ผักกระถินนี่ก็เป๋นยานะ เป๋นยานะครับ
จ้วยหยังจ๊ะ
เออ
จ้วยหยังนะ กระถินนี่
เนาะ
ก็
ยา ผักกระถินแก่ๆ เออ เวลาเฮากิ๋นจิ๊นมันๆ นะ
อ๋อ
เฮากิ๋นผักกระถินไปตวยนี่ มันจ้วยได้นักอะครับ มันมีหยังบ่ฮู้ เฮากิ๋นจิ๊นนะครับ ตังในมันนะ ในต๊องนะ
บ่แม่นมือแดงอะ เอา
เอากระเทียมมาไปไหน วางไว้ไหน
มะลัง ใส่ในปุ้นให้ก่ะ กระเทียมก่ะ
จำจะ เออ หันละ
<laughs> มักกระเทียม เผ็ด ติดกั๋นเป๋นปุ๊ก ไส้ มีไส้ตวยอะ เมื่อกี้บ่ได้จิ้ม ตี้จริงเปิ้นเอาปิ้งมาเหรอ
ไส้ คือต้ม แล้วแต่คนจะมัก ปิ้งนี่มันก็หอม แต่ต้มนี่มันเปื่อยเนาะ
ขม ขม
ขม
ได้ไปใจ๊พร้อมเขือหลังบ้านมันเนาะ ใหญ่กว่าหมู่นะ บ่าเขือพม่านะ หน่อก็หาเอง ตับ เก็บมาแล้ว เก็บมาแล้ว
ใบกะเพรา
อันนี้บ่ได้ซอยใส่กะ ใส่ผักป้อม ต้นหอม ต้นหอมไปแล้วเนาะ
เข้ามา
เนาะ พอแล้ว ก็ต้อง ปั้นไผ่ก่อนแล้วกัน เนี่ย ต้องเจอแบบนี้เลย มืดตึ๊บ แต่ถ้ามันตกแล้วกั๋นเนาะ ฮ้องได้
อือหือ
หื้ออาหารกบแล้วกา
หื้อแล้ว
มันกิ๋นดีกว่าฝนตกเอง มันได้ยิน มันกิ๋นอยู่ล่ะ กบก็ตั๋วยังใหญ่ละ ยกหื้ออ้าย Taksin ละ ยกหื้ออ้ายละ
นี่นะ
ก็ อ่ะ มันน้อยกั๋นนะ น้อยเดียว เออ นักล้ำซ้ำกั๋น กิ๋นนี่มันได้นี่ มัน ดอกโอ
ข้าวเหนียวไปหน่อยครับ ข้าวเย็น
จ้วยกั๋นกิ๋นข้าวเย็น
คือ
จะต้องอะ จะ
<laughs>
สองกำมาอ้าย Taksin เนาะ เผ็ด
เมียอิ่มละเหรอ
ปอละ
ปอ
ปอละ กำเดียว สองกำมาก้า อ้าย เดี๋ยว เดี๋ยว ข้าวก็ติดมือ ลาบก็ติดมือ
มีน้ำมันหมูอะ
เออ บ่ดีลืมกดติดต๋าม กดไลก์ กดแชร์หื้อตวยนะเจ้า วันนี้ก็เมนูหัวแม่มือแดง ลาบ อ้าย Taksin มีหยังฝากก่อ
เดี๋ยวก่อน ไปไหน
<laughs> กิ๋นยัง กิ๋นเครื่องในใช่ไหม
เครื่องในมัน
อย่าลืมนะเจ้า กดติดต๋าม กดถูกใจ๋
กดแชร์ กดไลก์ด้วยนะครับ
กดแชร์ กดไลก์
กำใดตี้บ่สุภาพหรือว่าตี้มันบ่ดีก็ขอสุมาอภัยด้วยนะครับ
เริ่มเหมือนมีแดดน้อยๆ ค่ะ ปอละกะ
ปอละ
เจ้า อันวันนี้ก็หมดละ
หมดละ ลาบค้อนหน่อย
ลาบค้อนเหลือหน้อย แต่ลาบนี่หมดลึ่ง
หมดลึ่ง
เจ้า อันวันนี้ก็มีหมดอี้นะเจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีเจ้า